สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับคลิปนี้คลิปดวงรายสัปดาห์นะครับวันที่สิบ จนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ วันที่สิบหกพฤษภานี้ก็เป็นวันความหวังแห่งชาติฉะนั้นเดี๋ยวมีอะไรมาฝากกันด้วยสักเล็กสักน้อยนะครับ ลัคนาราศีมิถุนนะดาวตำแหน่งดวงดาวก่อนนะครับวันที่ สิบถึงสิบสี่เนี่ยนะดาวพระอาทิตย์ยังอยู่ในภพลาภะอยู่นะยังโอเคอยู่นะยังโอเคอยู่พอสิบห้า สิบหกดาวอาทิตย์ตกวินาศซะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันส่วนพระจันทร์นั้นเดินดีสามราศีนะเดินกันสามราศีสิบถึงสิบเอ็ดอยู่ภพลาภะเป็นมหาจักรและอุจจวิราช พอวันที่สิบสอง สิบสามเนี่ยพระจันทร์ตกภพวินาศนะเป็นมหาอุดซะด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันสิบสี่ถึงสิบหกพระจันทร์ทับลักษณ์นี่นะพระจันทร์ทับลักษณ์ก็ถือโอเคแล้วคือวันอื่นไม่สำคัญสำคัญที่วันที่สิบหกนะจันทร์ทับลักษณ์เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับพระอังคารก็ทับลักษณ์นะครับ ทับลัคนาอยู่ตรงนี้ถือว่าโอเคดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนลาภะนี่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วก็ดาวพุธครับดาวประจำตัวตกภพวินาศนะ ดาวพฤหัสนะอยู่ภพที่เก้านะเป็นตำแหน่งสุภะความรุ่งเรืองความเป็นมงคลนะครับดาวพระศุกร์เป็นเกษตรอยู่ภพวินาศ ดาวพระเสาร์ อยู่ภพมรณะเป็นเกษตรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พระราหูก็อยู่ภพวินาศ นะ ดาวเกตอยู่ภพที่สี่ของดวงชะตานะภพพันธุอ่ะมาว่ากันแม่ ได้ยินคำว่าวินาศมรณะมรณะวินาศกันเยอะสักใจเสียใช่ไหมชาวลัคนาราศีมิถุนเอาไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไร เดือนนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่าดาวตกวินาศเนี่ยเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนเกษตรภพวินาศเนี่ยเขาเป็นเกษตร นะสำหรับผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าดาวมรณะ นะดาววินาศดาวอริเนี่ยถ้าเป็นเกษตรเนี่ย เกษตรในเรือนนั้นเลยนะ อันเนี้ยจะกลับร้ายกลายดี นะอย่างที่สังเกตไหมชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยตกภพวินาศมาตั้งแต่พฤศจิกาหกสาม อ่าชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยยัง สบายๆอยู่ไม่เป็นไรเลยเพราะอะไร ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตร เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของท่านนะจะเปลี่ยนแปลงแบบไม่รู้ตัว นะ มรณะเกษตรเนี่ยคือเปลี่ยนแล้วมั่นคงแต่การเปลี่ยนของดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นลีลาการเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นดาวแห่งความเชื่องช้า การรอคอยถูกไหมการรอคอยเนี่ยคือความทุกข์ฉะนั้นดาวเสาร์เขาจึงได้ชื่อว่าเป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ นะแต่ทิศทางไงที่ต้องบอกว่าดาวเสาร์เป็นมรณะและเป็นเกษตรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัว นะครับเรามาว่าในสัปดาห์นี้กันก่อนนะสัปดาห์นี้อย่างที่บอกอ่ะ สิบ สิบเอ็ด พระจันทร์อยู่ภพลาภะเนี่ยแล้ววันที่สิบเอ็ดก็เป็นวันแรมสิบห้าค่ำเป็นวันพระนะครับ ทำบุญตักบาตรนะวันพระเนี่ยสัปดาห์นี้วันวันวันอังคารเนี่ยนะสิบเอ็ด พฤษภาเนี่ยนะ ทำบุญตักบาตรเอาบุญเข้าตัวก่อนนะแล้วสิ่งดีๆจะตามมานะครับคือพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์ ในวันพระซะด้วยนะครับค่อนข้างอันเนี้ยคือถ้าถ้าจะตีความ บอกว่าวันพระข้างแรมเนี่ยมันคือแรมสิบห้าค่ำนั่นก็หมายความว่าพระพระอาทิตย์ร่วมพระจันทร์นะพระอาทิตย์พระจันทร์จันทร์ดับเนี่ย เขาก็ว่าไม่ดีนะโดยโดยหลักการคือพระจันทร์ไม่มีแสงแต่พระจันทร์เนี่ยอยู่ในภพลาภะ นะเป็นเรือนแห่งโชคลาภ อ่าและพระจันทร์เนี่ยกำลังเขาเรียกว่า พอแรมสิบห้าค่ำปั๊บเนี่ยใช่ไหมมันก็จะขึ้นหนึ่งค่ำพระจันทร์ก็จะเริ่มเดินหน้าฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีหลายหลายเขาเรียกว่าหลายท่านเนี่ยก็ยังใช้ฤกษ์นี้ในการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ในการเรียกว่าเริ่มต้นในเรื่องของการเงิน ในการเงินก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เขาเรียกว่าวันอมาวสีนะหรือวันขอเงินจากพระจันทร์ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องขอวันไหนนะว่าจันทร์ดับจันทร์เพ็ญจันทร์ดับดับ วันที่ในปฏิทินเขาเขียนจริงหรือไม่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับอ่ะ เนี่ยวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยพระจันทร์อยู่ตรงนี้ทำบุญตักบาตรก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะทั้งวันโกนวันพระเลยนะครับสะสมบุญไว้ก่อนนะสิบสอง สิบสามพระจันทร์เข้าสู่ภพวินาศเป็นมหาอุดแม่พระจันทร์คือดาวการเงิน ดาวการเงินฉะนั้นดาวการเงินไปอยู่ภพวินาศแล้วเป็นมหาอุดเนี่ยมีเกณฑ์จะต้องจ่ายเงิน <laughs> จ่ายเงินก้อนใหญ่ซะด้วยเพราะความเป็นมหาอุดนะครับ ทีนี้บางท่านอาจจะเขาเรียกว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่อ่ะกำลังจะซื้อ เขาเรียกว่าซื้อบ้านซื้อรถซื้อสินค้าชิ้นใหญ่ๆที่ต้องใช้เงินเยอะวางเงินดาวหรือต้อง ใช้จ่ายอะไรที่เป็นจำนวนอันนี้มันก็เป็นไปตามนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าท่าน เขาเรียกว่า เลือกที่จะใช้จ่ายหรือลงทุนอะไร ก็ เขาเรียกว่า คิดให้รอบคอบ อ่าการการใช้จ่ายเงินในจำนวนเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะใช้จ่ายฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังถ้าถ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าจำเป็นต้องใช้จ่ายหรือว่าจำเป็นที่ต้องอย่างเงี้ยก็เหมาะอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ยนะ <laughs> ไป ไปไปลงทุนเอาง่ายๆไปลงทุนหรือเสี่ยงโชคในในในวันนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าที่เท่าที่ควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกอ่ะพอดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยภพวินาศเนี่ยมันก็กลับไม่เสียหายนะครับมันก็กลับไม่เสียหายเท่าที่ควรนะครับ บางคนเนี่ยก็เป็นเคล็ดก็ได้นะใช้จ่ายซื้ออะไร ที่มีราคาแพงๆเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะครับและที่สำคัญเนี่ย พระจันทร์อยู่สิบสอง สิบสามนะพอสิบสี่ถึงสิบหกเนี่ยพระจันทร์มากุมลัคนาอันนี้ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยไปเจอดาวอังคารและดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนลาภะเห็นไหม เออนะอย่างนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ดีอย่างนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีพูดง่ายวันที่สิบหกเนี่ยลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ได้ลุ้น นะได้ลุ้นเลยทีเดียวนะเพราะว่าพระจันทร์กุมลักษณ์นะพระจันทร์กุมลักษณ์แล้วก็ อยู่กับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะซะด้วยนะก็ สำหรับวันที่สิบหกเนี่ย พระจันทร์กับพระอังคารก็ถือว่าสวยเพราะว่ากุมลัคนา นะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสโยกหลังดวงชะตา นะดาวพระเกตโยกหน้าดวงชะตาเนี่ย พระจันทร์พระอังคารพระพฤหัสพระเกตนะไปแปลเป็นเลข กันได้ตามสะดวก นะแปลกันเลขเลขหกก็ใช้ได้นะก็คือดาวศุกร์เนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์เขาเป็นเกษตรถึงแม้จะเป็นภพวินาศก็ตามแต่วินาศน่ะมันดี นะเพราะว่าเป็นเกษตร นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะก็แถมให้เล็กๆน้อยๆนะเอาได้ลุ้นกันเพราะว่าดวงท่านมีโอกาส คือถ้าเกิดว่าดวงมันมันอยู่ในมุมที่ไม่ดีเนี่ย บอกไปมันก็ไม่ได้ลุ้นถูกไหมแต่เนี่ยดวงท่านได้ลุ้นเพราะว่าพระจันทร์นะกุมลักษณ์และดาวเจ้าเรือนลาภะก็กุมลักษณ์ด้วยนะมันก็มีโอกาสแล้วพระพระพฤหัสเนี่ยพระเกตเนี่ยอย่างเงี้ย ทำบุญเนี่ยดีเลยนะทำบุญนี่ดีเลยนะพฤหัส ก็เรียกว่าดาวพฤหัสอยู่ภพที่เก้า เกตเนี่ยอยู่ภพ อยู่ภพพันธุกระดุมพระเออภพพันธุเนี่ยนะ มันเกี่ยวกับบ้าน อย่าประมาทเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอ่าอันนี้ก็บวกเข้าไปนะ <laughs> บวกเข้าไปจะครบสิบตัวป่ะเนี่ยไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ว่าดาวเกตเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนพันธุก็เกี่ยวกับบ้านก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ มาเขาเรียกว่ามาป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่ในบ้านของท่าน นะครับอย่างที่บอกกันถึงต้องบอกว่าทำบุญด้วยนะทำบุญก็คือเนี่ยนะวันพระเนี่ยวันโกนวันพระเนี่ยพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์เนี่ยและดาวพฤหัสก็อยู่ภพที่สิบเนี่ย เอออยู่ภพที่เก้าเนี่ยพฤหัสโยกหลังดวงชะตาสุภะความรุ่งเรืองอันนี้ถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเนี่ย ทำบุญเสริมดวงแล้วก็เรียกเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเนี่ยความผูกพันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะเนี่ย นะ ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นเลขที่ทำให้ท่านมีโชคลาภได้เหมือนกันนะถือว่าโอเคนะครับงั้นชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็อย่างที่บอก ทั้งนี้ทั้งนั้นเตือนอีกอย่างหนึ่งกลางค่ำกลางคืนอย่าไปไหนนะ เนี่ยอยู่ในภพวินาศเยอะแล้วพระราหูกับพระอาทิตย์อยู่ด้วยกันเนี่ยในภพวินาศแบบเนี้ย อย่าประมาทนะเพราะว่ามันเป็นคู่คลาดนะครับเป็นคู่คลาดงั้นก็ต้องเดินทางด้วยความปลอดภัยระมัดระวังรอบคอบนะจะไปทำธุระปะปังเดินทางหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้เขาเรียกว่า ระวังตัวเพราะสถานการณ์ในช่วงนี้อย่างที่บอกนะไม่ลดนะจำนวนผู้ป่วยก็ไม่ลดลงเลยนะแพร่กระจายไปอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นห่วงทุกท่านนะสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะเพราะตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครติดใครติดใครไม่ติดนะต้องระมัดระวังตัวนะอย่าเรียกว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มันแออัดหรือเบียดเสียดกับใครเขาไปหยิบจับอะไรก็ต้องระมัดระวังล้างมือบ่อยๆนะครับด้วยความเป็นห่วงทุกท่านชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ก็อย่างที่บอกครับดีเรื่องโชคลาภเน้นทำบุญนะเน้นทำบุญแล้วก็ มีจังหวะดีในเรื่องโชคลาภแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง อยู่เฉยๆจะดีที่สุดเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับเดินทางเท่าที่จำเป็นแล้วก็เว้นระยะห่างระมัดระวังด้วยครับด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ดวงรายเดือนก็จะเขาเรียกว่า มาตามมาติดๆแล้วกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามและอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ